ตามที่ V-Cable ได้ให้บริการช่องสัญญาณโทรทัศน์ ตามสายนำสัญญาณขดลวดทองแดง และระบบสายใยแก้วนำแสง โดยมีขอบข่ายการให้บริการครอบคลุม พื้นที่ตัวเมืองอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบ และพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งในปัจจุบันมีสมาชิกครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด รวมทั้งโรงแรม อพาร์ตเมนต์ ห้องเช่า และสมาชิกรายครัวเรือนกว่า 6,700 ยูนิต บริการระบบทีวีรวม ผ่านสายนำสัญญาณ ให้สมาชิกรับชมรายการต่างๆ โดยไม่ต้องมีเสาออกอากาศทีวี ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากสมาชิกมาโดยตลอด บัดนี้เป็นการยกระดับการบริการให้มีมาตรฐานที่ดียิ่งขึ้น ทันต่อเทคโนโลยีในยุคปัจจุบัน ทั้งทางด้านคุณภาพของภาพและเสียง ตลอดจนคอนเทนต์รายการที่เพิ่มมากขึ้น V-Cable จึงได้ร่วมมือกับทาง ซีทีเอช และปรับรูปแบบการให้บริการเป็น V-Cable ซีทีเอช ซึ่งสามารถรับชมรายการต่างๆได้ทั้งระบบดิจิตอลและระบบอนาล็อกเดิมควบคู่กัน และสมาชิกยังสามารถเลือกอัปเกรดแพ็กเกจต่างๆของทาง ซีทีเอช ได้ตามต้องการ พร้อมกันนี้ V-Cable ซีทีเอช ยังสามารถติดตั้งจานดาวเทียมรับสัญญาณ ซีทีเอช ในพื้นที่ต่างๆ นอกเหนือจากโครงข่ายสัญญาณเดิม เพื่อตอบสนองความต้องการของการรับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและกลุ่มช่องรายการอื่นๆจากทาง ซีทีเอช ซึ่งการดำเนินการต่างๆที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนี้ สมาชิกเดิมในระบบอนาล็อกจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายช่องรายการบางส่วนเพิ่มเพื่อความเหมาะสม ซึ่งรายละเอียดในการอัปเกรดและติดตั้งกล่องรับสัญญาณ V-Cable ซีทีเอช สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากเจ้าหน้าที่ของ V-Cable และสอบถามรายละเอียดได้ที่ V-Cable 045 281 114 บริษัท CC Computer System จำกัด เบอร์โทรศัพท์ 045 281 111 และหจก.วารินชำราบ V-Cable TV เบอร์โทร 045 321 567 จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน และขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วย